ฮัลโหลครับ นะครับ สวัสดีครับพี่พี่นะฮะอ่า วันนี้เราจะมาดูเรื่อง VWAP กันนะครับ VWAP คงไม่ต้องพูด <coughs> คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าที่หลายท่านจะได้เห็น VWAP ลักษณะนี้ใน เอ็ม พี ไฟว์ อยู่แล้วนะครับอ่าสูตรการใช้ก็ตามนั้นเลยครับนะฮะนะฮะก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็คือการ เอา volume นะครับ มาคำนวณนะครับ Open and Close นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เอาค่านะครับ เอามาพอตนะครับมาพอตเป็นเส้น VWAP นะครับอ่าของผมนี่ก็จะเป็นเส้นตรงกลางนะครับนะฮะจะเป็นเส้นตรงกลาง นะนะครับจะเป็นเส้นตรงกลางนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่ม VWAP ออกมาอีกสองเส้นนะครับนะครับ คือเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างนะครับ เพื่อแทนเป็นอ่า buy นะครับ แล้วก็แทนด้านล่างเป็น sell นะครับอ่าหลักการตัวเนี้ยนะครับไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อราคาหรือ price นะครับ มากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย VWAP นะครับเป็นมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย VWAP นะครับ ระบบก็จะเปิด long นะครับ เราใช้วิธีนี้เลยนะครับ แล้วถ้าอ่าราคานะครับ มันต่ำกว่านะครับ มันต่ำกว่า VWAP นะครับ มันต่ำกว่าอ่าตัว VWAP sell นะครับ มันก็จะเปิด short นะครับ มันก็เปิด short นะครับ สูงกว่าก็เปิด long นะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านเส้นไม่ครบสามนะครับ ระบบก็จะไม่ทำอะไรนะครับ อย่างอันนี้ก็อาจจะมี <coughs> นะครับ เปิด long เปิด short เปิด long เปิด short นะครับ อาจจะโดนนะครับนะเพราะว่าค่าเฉลี่ย อ่าสูตร VWAP มันเอาค่าเฉลี่ยของเมื่อวานมาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคา ไม่ไปไหนเลยนะครับนะผมว่าราคาไม่ไปไหนเลย นะครับ ไม่ไปไหนเลยเนี่ยแทบจะเป็นเส้นตรงนะครับถ้าจะเป็นเส้นตรงนะครับ VWAP มันก็จะตรงตรงเลย <laughs> ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่มากกว่าไม่น้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันน้อยกว่านะครับอ่าระบบก็จะเปิด short อ่าเปิด short ตรงนี้ นะครับ อ่าผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องสูตรมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับมันคล้ายคลึงกัน ครับคล้ายคลึงกันวิธีคิดคล้ายกันนะครับ มันก็จะเปิด short อ่า เปิด short ตรงนี้นะครับอ่าตราบใดที่ราคายังไหลกว่าต่ำกว่าเส้นนะครับ VWAP นะครับ ระบบก็ยัง short อยู่ครับนะฮะจนกว่าราคามันจะยืดขึ้นไปยืนเหนือ เส้นสีเขียวได้นะครับ ระบบมันถึงจะเปิด long นะครับอ่า เห็นสูตรง่ายๆ เล่นง่าย ๆ แบบนี้นะครับอ่าผมก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันง่ายนะครับ แต่ก็บางจังหวะมันก็แลกมาด้วย sideway นะครับ มันก็แลกมาด้วย sideway เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าคนใช้นะครับ มันจะเล่นเป็นลักษณะ day trade เลยนะครับ การ run trend นะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะสมที่จะ run trend มากนะครับ ยกเว้นแต่ทรัพย์สินตัวนั้นนะครับ ทรัพย์สินตัวนั้นมันจะ เขาเรียกอะไร พุ่งด้วยความแรงนะครับ มันจะเบี่ยงเบนไปด้วยความแรงนะครับ เมื่อมันเพิ่มความแรงไปปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้นะครับ ระบบเปิด long หรือระบบเปิด short นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนใช้นะครับ บางครั้งก็อาจจะต้องอ่าเสี่ยงกับตรงจุดที่เรียกว่าอ่า sideway นะครับ เพราะว่ามันไม่ต่ำกว่า มันไม่มากกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะวิ่งประมาณนี้นะครับ อาจจะวิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องระวังนะครับสำหรับคนเล่นนะฮะอ่า เพราะว่าอ่าสูตร VWAP นะครับ มันเป็นค่าเฉลี่ยของเมื่อวานมันไปแก้ไขไม่ได้นะครับ เราก็คนใช้นะครับ จะใช้ในการปรับ time frame เอานะครับนะปรับ time frame เอาอ่านะครับอ่าดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหนึ่งอ่านะครับ สูตรของผมนะครับ ผมใช้ histogram นะครับ ใช้ตัว histogram นะครับ แทนแท่งเทียนนะครับ ถ้ามันมากกว่านะครับ มากกว่าเมื่อไหร่นะครับ มากกว่าเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเปิด L แท่งถัดไปนะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่าเมื่อไหร่นะครับ อ่า มันก็จะเปิด S แท่งถัดไป อ่า นี่คือ logic ที่ผมใช้นะครับ อ่า logic ที่ผมใช้ อ่า นะฮะ ง่ายๆครับ VWAP จริงๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ VWAP ตัว VWAP เองไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคนึงสำหรับให้เราสามารถเล่น day trade ได้แบบมันๆนะครับแม่นยำสนุกด้วยนะครับถ้าวันนั้นมีเทรนนะครับ ไม่ว่าได้ได้หนึ่งนะครับไม่ว่าจะ short หรือ long นะครับ เราได้แน่ๆนะครับนะฮะนะครับได้แน่ๆอ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ตลาด sideway มากๆนะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่เราจะโดน sideway กินนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยถ้าเล่น TFEX นะครับ ค่าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยประมาณห้าจุดหรือสี่ สี่ถึงห้าจุดต่อวันนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราตั้ง ที พี นะครับ ถ้าเราตั้ง ที พี เนี่ย ตัวเนี้ยจะมีโอกาสสูงเลยนะครับ ที่จะทำกำไรระยะสั้นได้นะครับอ่าอย่าดูถูกห้าจุดสี่จุดนะครับ ที่มันได้ทุกวันนะครับถ้ามันได้ทุกวันหมายความว่าอ่าเราสามารถเล่นแรงและเร็วนะครับ จบวันได้เลยนะครับ จบวันแบบง่าย ๆเลยนะครับ แบบได้ตาม target ปุ๊บพอละนะนะครับ เล่นแบบเล่นสั้นนะครับ พวกนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างพอร์ตได้ดีเลยนะครับ จะสร้างเขาเรียกว่า อ่าปั้นพอร์ตตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะอะไรเพราะหนึ่งมี target นะครับสองเมื่อจบ target แล้วออกจากตลาดคือไม่เสี่ยงนึกออกไหมอ่าพอไม่เสี่ยงปุ๊บอ่าเราไม่สนใจหรอกเพราะว่าวันนั้นมันวิ่งเท่าไหร่แต่ขอทุกวันวันละห้าจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย VWAP เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ day trade จริงๆนะฮะสำหรับ day trade จริงๆนะฮะอ่าทีนี้ด้วยความเป็น VWAP นะครับ มันค่าเฉลี่ยมันใช้ของเมื่อวานมาคิดวันนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว VWAP นะครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่ามันจะทำการคำนวณคำนวณ VWAP นะครับคำนวณ VWAP ใหม่นะฮะอ่าอย่างเนี้ยจบวันละครบละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าสมมติว่ามันครบละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็จะประมาณนี้นะครับอ่า เส้นมันก็จะลากปื๊ดขึ้นมานะครับจะลากปื๊ดขึ้นมานะฮะคำนวณของวันใหม่ อ่าหลังจากเที่ยงคืนนะครับ เราสังเกตได้จากทองคำนะครับพอเที่ยงคืนปุ๊บ VWAP วิ่งมาปุ๊บนะฮะอ่าเที่ยงคืน หนึ่งนาทีอ่าหนึ่งวินาทีนะครับ VWAP มันก็จะวิ่งมาปุ๊บคำนวณให้ใหม่เลยนะครับอ่าเมื่อวานขึ้นมาเยอะนะครับ VWAP ก็จะเริ่มต้นสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวราคาเองนะครับ ต่ำกว่า VWAP มันก็จะ short นะครับ แต่ถ้าสูงกว่ามันก็ยัง long ครับ มัน long เรื่อยๆนะครับอ่า long จนกว่านะครับ ตัว ราคาเองนะครับ ตัวราคาเอง ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย แต่ผมมานี่นะตรงเนี้ย อ่าต่ำกว่าตรงเนี้ยมันเปิด short นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนะครับ เมื่อจบวันเราจะเห็นพฤติกรรม VWAP นะที่เปลี่ยนไปนะครับอ่านี่เป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าอ่าเหมาะกับ day trade จริงๆนะครับ กับจะไม่เหมาะกับ run trade สักเท่าไหร่นะครับนะฮะอ่านะฮะอ่า day trade เราลักษณะตีหัวเข้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันจะคำนวณใหม่ อ่านะครับที่จะเห็นเส้นหยักๆอย่างเงี้ยนะครับครบคำนวณใหม่ครบคำนวณใหม่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้หลักการ VWAP เอามาเล่นกับ TFEX ได้ดีนะครับ เพราะไม่มีใครรู้เลยพรุ่งนี้แม่งจะเป็นยังไง <laughs> นะฮะไม่ไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้มันจะโดดขึ้นไหมมันจะโดดลงไหมนะครับ แต่เมื่อโดดขึ้นโดดลงเมื่อ V มันต่ำกว่า VWAP มันก็จะมี position ทันทีนะครับนะฮะอย่างลักษณะสมมุตินะผมสมมติให้ฟังเนี่ยสมมติว่าราคาเรื่อยๆเรื่อยๆมาวันนี้ใช่ไหมนะครับจะอยู่พรุ่งนี้เปิดโดดปุ๊บนะครับ เปิดโดดนะครับ ลักษณะการเปิดโดดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้หรอกครับนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มันต่ำกว่าเส้น VWAP สมมตินะให้ผมสมมติให้ฟัง สมมติว่าอ่า มันต่ำกว่าเส้น VWAP นะครับ ระบบจะเปิด S ทันที นะครับนะฮะเปิด S ทันทีนะฮะแล้วทีนี้เนี่ย เมื่อตลาดบ้านเราเปิดโดดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นไหลลงครับ ไหลลง ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะไหลลงนะถ้าไหลลงเราก็ได้แน่นอน แต่ target เราก็แล้วแต่เราตั้งนะครับ สี่จุดห้า จุดตั้งไว้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับ พอมันไหลลงปิด gap แล้วดันขึ้น นะครับ แล้วดันมาสูงกว่าเส้น VWAP อ่านะครับ สูงกว่าเส้น VWAP นะครับ มันก็จะเปิด long อ่าทำมันขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็จะเปิด long อ่านะครับ เห็นไหมสถานการณ์แบบนี้เราจะเจอบ่อยนะใน TFEX นะครับ ใน TFEX บ้านเรา เพราะฉะนั้นผมมองว่า VWAP เนี่ยมันเหมาะเหมาะกับการเล่น TFEX จริง ๆ นะครับ แต่ก็ตลาดบ้านเรามันก็ทุยจริงๆ <laughs> นะครับ มันมันเคลื่อนไหวน้อยนะครับ ในกรอบนะฮะอ่าสมมติว่าเคลื่อนไหวสักอ่า ไม่ว่าขึ้นลงรวมกันสักอ่าแค่สิบห้าจุดมันก็ยังดีนะครับ แต่นี่มันก็ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ ลงไปลงมาห้าหกจุดเองนะครับ อ่านะฮะอ่า มันก็ยังเหมาะนะครับ ยังเหมาะในการเข้าชาร์จทำกำไร อ่านะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราจะเห็นได้บ่อยนะครับ กับการใช้ตัว VWAP นะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้ว VWAP กำไรไป นะห้าสิบ สิบหก ไม่เกินสิบแปดจุด อ่าผมจำได้ไม่เป๊ะนะ แต่ก็ดูอยู่ไม่เกินสิบแปดจุดนะครับ แล้วก็อ่ามันมีช่วงที่เหวี่ยงโดนด้วยนะครับนะฮะอ่าต้องต้องเอามาคิดให้ละเอียดนะครับ แต่ว่า ที พี ไปแล้วแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็เอาอ่าผมยังไม่ได้เอาตัวที่มันสลับไปมานะครับ เอามาลบว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยมาก นะครับอ่า โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ